เวียร์ ศุกลวัฒน์แย้มชื่อลูกสาวแล้ว พร้อมกับเผยวิกกี้พร้อมคลอด เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ปล่อยภาพความน่ารักออกมาให้ได้อมยิ้มตามกันเรื่อยๆสำหรับว่าที่คุณพ่อเวียร์ ศุกลวัฒน์กับว่าที่คุณแม่คนสวยวิกกี้พีมนยาที่กำลังอยู่ในช่วงเตรียมนับถอยหลังรอต้อนรับลูกสาวคนแรกด้วยความตื่นเต้นโดยล่าสุดทำเอาแฟนๆตื่นเต้นแทนกันไม่น้อยหลังว่าที่คุณพ่อป้ายแดงเวียร์ ศุกลวัฒน์ได้โพสต์ภาพเผยให้เห็นท้องโยใกล้คลอดของวิกกี้พร้อมเขียนชื่อภาษาอังกฤษที่คาดว่าน่าจะเป็นชื่อของลูกสาวของทั้งคู่และรูปแบตเตอรี่ที่มีชาร์จพลังงานเต็ม เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมระบุแคปชั่นว่านับถอยหลังแล้วนะลูกสาวป๊ากับมีเจอกันเร็วๆนี้นะครับน้องวิรินโดยคาดว่าชื่อนี้น่าจะเป็นชื่อลูกสาวของเวียร์ ศุกลวัฒน์และวิกกี้นั่นเองค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ